คลิปนี้จะซ่อม iPhone 11 Pro Max นะครับ อาการไม่มีบริการนะครับ ใส่ซิมแล้วไม่ขึ้นบริการ Wi-Fi เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ อาการไม่มีสัญญาณในตระกูล 11 Series นะครับ เริ่มเข้ามาเยอะมากครับ มีมาทุกวัน โอเค เริ่มลงมือเลยครับ บอร์ด iPhone 11 Pro Max นะครับ ก็จะมีขนาดเท่านี้เองครับ จะเป็นบอร์ด 2 ชั้น เดี๋ยวเราจะผ่าบอร์ดกันนะครับ เราใช้อุณหภูมิ 220 นะครับ เพื่อเชื่อมบอร์ดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็จ่ายไฟจาก supply on ดูก่อน เดี๋ยวลองเปิด on ดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณซิมมาเรียบร้อยแล้ว ก็แก้ไขให้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผมสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ อาการไม่มีบริการหรือไม่เห็นซิมนั่นเองครับผม อาการนี้จะเป็นอาการประจำของตระกูล 11 Series นะครับผมสำหรับท่านที่มีปัญหาเครื่องไม่มีบริการก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม